สองสามีภรรยาอย่างที่เคยพูดให้ฟัง ไปหาของป่า แล้วไปเจอหมี ภรรยาขึ้นต้นไม้ได้ทัน ส่วนสามีขึ้นไม่ทันจึงถูกหมี มันกัด สู้กับหมี ก็หมดเรี่ยวหมดแรง เพราะหมีมันตัวใหญ่ มีกำลังมากกว่า สุดท้ายแกก็ต้องเสียหลักล้มลง พอล้มลงแล้ว ภรรยามองเห็นว่าสามี ชักจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยร้องบอกคนที่เป็นสามีว่า ให้ทำตัวเหมือนคนตาย ทำตัวเหมือนคนตาย คนตายเนี่ยมันไม่ไหวติง คนตายมันไม่มีกิริยาการที่ขัดขืน นะตัวมันอ่อน หมีมันกัดขา ลาก แกก็ทำตัวอ่อนไม่ขัดขืน หมีมากัดทางศีรษะลากแกก็ทำตัวอ่อนไม่ขัดขืน สักพักหนึ่งหมีมันก็มานั่ง จ้องมองดู แกก็ไม่ไหวติง ทำตัวกั้นลมหายใจ หายใจเบาๆไม่ให้ หมีมันรู้ว่าตัวเองยังหายใจอยู่ หมีมันมองดูมันก็ไม่มั่นใจว่าตายหรือยังไม่ตาย มันก็เอาปากของมันนะมันดุด พลิกร่างแก แกก็กลิ้งไปตามแรงหมีมัน เอาปากดุดแก พลิกไปข้างนั้นพลิกไปข้างนี้ หมีมันก็มองดูอีกเอ๊ะ ท่าทางจะตายจริงหรือเปล่านี่วะ นะเพราะไม่ขัดขืน ไม่มีกระดิกกระเดี้ยเลย หมีมันดูสักพักหนึ่งมันก็เลยไป พอมันไปสักพักภรรยาก็เลย ลงมา จากต้นไม้ แล้วก็บอกสามีว่าหมีไปแล้วนะ สามีก็เลยลุกขึ้น แล้วก็เดินทางกลับบ้านไปปฐมพยาบาลกันที่บ้านรักษากันที่บ้าน ไปโรงพยาบาล ก็บาดเจ็บเพียงแค่เนื้อหนัง นิดๆหน่อยๆที่หมีมันกัด รอดตายเพราะอะไรรอดตายเพราะว่า ไม่ขัดขืน ทำตัวเหมือนคนตาย ถ้าไม่ทำตัวเหมือนคนตาย ต่อสู้มัน ให้มันรู้ว่ายังไม่ตายหมีมันต้องกัดให้ตาย ผู้ชายเนี่ยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าถ้าหมีมันกัดมันจะกัดให้ตายแบบนี้นะ แต่ผู้หญิงถ้าหมีมันกัดมันจะกัดให้อายชู้แบบนี้เท็จจริงยังไงไม่ทราบผู้เฒ่าผู้แก่โบราณพูดมาอย่างนั้น ผู้ชายมันจะกัดให้ตายผู้หญิงมันจะกัดให้มีตำหนิให้อายชู้ นะคงจะทำให้ใบหน้าเสียอะไรทำนองนั้นก็พอแล้วมันไม่กัดให้ตาย พูดถึงเรื่องนี้นึกถึงอีกเรื่องหนึ่ง มีพระเถระรูปหนึ่งถูกเสือมันกัด ในสมัยพุทธกาล แต่เมื่อก่อนเนี่ยเสือมันเยอะไม่ต้องไปพูดถึง 2,500 กว่าปีแล้วเพียงแค่100 ปีย้อนหลังไปเนี่ย บ้านเมืองเรามันเป็นป่าเยอะ ป่าช้างดงเสือ เต็มไปหมดนะ พระเถระรูปนี้ถูกเสือมันกัด หมู่เพื่อนพระภิกษุด้วยกันก็ช่วยเหลือไม่ได้ มีแต่ลองบอกว่า ให้พิจารณาความตายนะท่านนะ พอท่านได้ยินหมู่เพื่อนพระ บอกให้ท่านพึ่งตัวท่านเอง ให้ท่านพิจารณาความตาย ท่านก็เลยไม่ขัดขืน ไม่สู้มัน แล้วแต่เสือมันจะทำอะไรท่าน ท่านก็พยายามที่จะมีสติ พยายามที่จะมี ปัญญาพิจารณา วางธาตุวางขันธ์ ไม่เอาไม่มีไม่เป็นกับมัน ตายเพราะอะไรตายเพราะว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่ามันเป็นตัวของเราเป็นของของเรา นะ สองเรื่องนี้ พูดให้พวกเราฟัง เพื่อให้พวกเรา วางธาตุวางขันธ์เรา อย่าไปขัดขืนมัน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นตัวเราว่ามันเป็นของของเรา ใครยึดมั่นถือมั่นนะมันก็เป็นเรื่องแบกมันเป็นเรื่องหนัก มันเป็นเรื่องทุกข์ จะแบกนุ่น หรือจะแบกทองคำ น้ำหนัก100 กิโลหนักเหมือนกัน นุ่นมันเป็นของไม่มีค่าอะไรเลย ค่ามันน้อยมาก แต่ถ้าเราแบกมันก็หนักเหมือนกัน ทองคำเป็นสิ่งที่มีค่ามาก แต่ถ้าหากมันหนักถึง100 กิโลมันก็ทุกข์เหมือนกันลำบากเหมือนกัน ความดี ยึดมั่นถือมั่นมันก็ทุกข์ ความไม่ดี ยึดมั่น ถือมั่นกับมันมันก็ทุกข์ ที่เราภาวนาเราปฏิบัติเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้มันดี หรือไม่ดี แต่เราปฏิบัติ เพื่อให้มันรู้ตามความเป็นจริง เพราะทั้งดี หรือไม่ดีที่เราไม่เอามันก็เพราะว่า ดีมันก็ไม่แน่นอน ไม่ดีมันก็ไม่แน่นอน มันเป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละ อะไรที่มันไม่เที่ยง มันเป็นสิ่งที่เอาเป็นที่พึ่งได้ไหม สมควรไหมที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน ไม่สมควร เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งใดที่มันไม่แน่นอน สิ่งนั้นมันเป็นทุกข์ สิ่งใดที่มันเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ควร ยึดมั่นถือมั่น เพราะมันจะทำให้เราทุกข์ตาม ทุกข์ทางกายก็มีอยู่แล้ว เราทำให้ตัวเองมาทุกข์ทางใจมันก็ยิ่งไปหนักกว่าเดิม ทุกข์ทางกายมันเป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ ทุกข์ทางใจมันก็เป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ เราสามารถทำได้ก็คือปล่อยมันวางมันซะ ทั้งกายทั้งใจ มันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ปล่อยมันวางมัน วิธีปล่อยมันวางมันคืออย่างไร เห็นตามที่มันเป็น เห็นตามความเป็นจริงของมันนั่นแหละ แต่เราอย่าเข้าไปเป็นกับมัน ทำใจ ให้มันเป็นกลางต่ออารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง อารมณ์ใด จะเกิดขึ้น จะดีหรือไม่ดี จะสุขหรือจะทุกข์จะโกรธหรือไม่โกรธจะโลภหรือไม่โลภจะหลงหรือไม่หลง จะมี จิต ที่มันมีสภาพอย่างไรก็ช่างมันเถอะ มันจะปรากฏให้เราเห็นหมดทุกอย่างแหละธาตุขันธ์แสดงความเป็น ธาตุแท้ของมันออกมา แสดงความเป็นไตรลักษณ์ของมันออกมาให้เรารู้ให้เราดูให้เราเห็นเฉยๆอย่าไปยินดีอย่าไปยินร้ายกับมัน เห็นซื่อๆเห็นเฉยๆเห็นอย่างเป็นอย่างกลาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมันนั่นแหละท่านเรียกว่า สังขาร สังขารุเบกขาญาณ สังขารุเบกขาญาณ คือมีอุเบกขาในสังขาร มีความว่างเฉยในสังขาร สังขารมันก็มีอยู่ มันก็เป็นอยู่ของมัน แต่ว่ามันเฉย มันเฉยเพราะอะไร เพราะเราเห็นตามความเป็นจริงของมันว่ามันเป็นของมันอย่างนั้น มันไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนสักอย่างเลย ได้ก็ได้ไม่จริงเป็นก็เป็นไม่จริงมีก็มีไม่จริง เดี๋ยวมันต้องสิ้นต้องสูญต้องเสื่อมต้องสลายไปในที่สุด มันมามันอยู่มันไปมันมามันอยู่มันไปมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งภายในอยู่ในใจเราก็ตาม เป็นสิ่งภายนอกคือวัตถุเข้าของเงินทองก็ตามทีเถอะ มันมาอยู่กับเราสักพักเดี๋ยวมันก็ไป บางทีมันก็มามาก บางทีมันก็มาน้อย บางทีมันก็ไม่มาเลย สักพักหนึ่งไอ้ที่ไม่มาเลยเดี๋ยวมันก็มีมาอีกแหละ มีอยู่ มีไปมาอยู่ไปมาอยู่ไปผัดเปลี่ยนมือคนนั้นมาสู่มือเรา จากมือเราก็ไปสู่คน อื่นไปเรื่อยๆสมบัติเปลี่ยนกันชม ไม่มีใครเป็นเจ้าของตลอดชั่วนิรันดร์ มา ก่อนจะมามันก็มีของมันอยู่อย่างเงี้ย ธาตุดินน้ำลมไฟ เราจะไปมันก็มีของมันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ไปกับเราหรอก เราจะมาหรือไม่มามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราดินน้ำลมไฟมันก็มีของมันอยู่อย่างเงี้ย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มันไม่ได้มากับใครมันไม่ได้ไปกับใคร มันมีของมันอยู่อย่างนี้ประจำโลกอยู่แล้ว มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ตัวเราพิจารณาให้ดีนะ ที่มันหงุดหงิด กูหงุดหงิดหรือเปล่า ที่มันสงบ กูสงบหรือเปล่า นะที่มันคิดกูคิดหรือเปล่า ที่มันร้อนกูร้อนหรือเปล่า ที่มันหนาวอยู่ในขณะนี้กูหนาวหรือเปล่า มันจะเป็นอะไรอะไรก็ตามทีเถอะอย่าไปมีกูกับมันก็เพียงพอแล้ว ถ้าไป มีกูกับมันนะมีเจ้าของเลย เจ้าของความหนาวเจ้าของความสุขความทุกข์ความได้ความมีความเป็น สิ่งใดที่มีเจ้าของ สิ่งนั้นคือยึดมั่นถือมั่น สิ่งใดได้ยึดมั่นถือมั่นแล้วไม่เป็นทุกข์ไม่มีเลย ทุกข์มันมีเพราะความยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่เป็นทุกข์ ที่มันยึดมั่นถือมั่นเพราะอะไรก็เพราะว่ามันมีอัตตามีตัวมีตนนี่แน่ ที่นั่งอยู่เนี่ย มันเป็นตัวเรา หรือว่ามันเป็นธาตุเป็นขันธ์ ถ้ามันเป็นตัวเรานั่งยังไงก็ไม่สงบ นั่งยังไงก็ไม่เกิดสติไม่เกิดปัญญา เพราะว่าตัวเรา อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหลังด้านข้างเรา อีกด้านหนึ่งของเทียนเห็นไหมมันก็จะเห็นเป็นเงาเราตัวดำๆร่างดำๆตัวดำๆแต่อยู่ข้างไหนก็ตามจะเห็นเงาทั้งนั้นแหละ ถ้าหากมันอยู่ตรงศีรษะเราตรงขึ้นไปเลยไม่เห็นเงา ปฏิบัติตรงจะไม่มีตัวไม่มีเงาเห็นไหม ถ้ามันปฏิบัติไม่ตรงปฏิบัติไม่ถูกมันก็มีเงามีร่าง มีอัตตามีตัวตนเกิดขึ้น ปฏิบัติตรงคือไม่มีตัวไม่มีตน นะขอให้พยายาม ที่จะระลึกนึกถึง คำพูดนี้อยู่เสมอว่าการปฏิบัติก็คือ การอยู่อย่างไม่มีอัตตาตัวตน จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนไม่มีอัตตาตัวตน ที่เห็นนั่นน่ะมันเป็นเพียงแค่ธาตุเป็นเพียงแค่ขันธ์สมมุติ ว่ามันเป็นเพียงแค่ธาตุเป็นเพียงแค่ขันธ์เรียกชื่อกันว่าดินน้ำลมไฟ ดินมันก็ไม่บอกว่ามันเป็นดินน้ำมันก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นน้ำลมมันก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นลม ไฟมันก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นไฟหรอกเราไปเรียกชื่อมันเฉยๆเรียกชื่อมันเพื่อสื่อสารกันให้รู้เรื่องเพื่อสื่อสารกันให้เข้าใจ นะจริงๆแล้วมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่หรอก มันไม่เป็นอะไร เราไปให้ว่ามันเป็นนู่นให้มันเป็นนี่ นะแล้วเราก็เป็นไปกับมันนั่น เห็นไหมไปยึดมั่นถือมั่น ไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน หลงภาษาสมมุติแล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นกับภาษาสมมุติ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรสมมุติเห็นไหม คำว่ามุติเห็นไหมมุตินี่มันอยู่ต่ำเนี่ย สมมุติ มุติมันอยู่ต่ำ สมมุติ เป็นยังไง ก็คือ สมน้ำหน้าที่มันมุดอยู่ต่ำมันก็เลยทุกข์เห็นไหม อยู่เหนือสมมุติก็คือ เราไม่มุดไปกับมัน ไม่มุดไปกับมันก็ไม่อยู่ต่ำกว่ามัน รู้มันเห็นมันตามความเป็นจริงไม่หลงสมมุติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่สมมุติเท่านั้นเองเราก็สมมุติเขาก็สมมุติ เข้าของเงินทองก็สมมุติ วัตถุตัวตนทั้งหลายสมมุติทั้งนั้น อย่าไปหลงสมมุติอย่าไปยึดสมมุติ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะตานหน้าเราสมน้ำหน้าที่มันทุกข์ก็เพราะว่า มันยึดมั่นถือมั่นในสมมุติมันถึงทุกข์นะ ไปยึดมั่นถือมั่นนั่นคือมุดทันทีเลยมุดคืออยู่ต่ำกว่ามัน มุดคืออยู่เบื้องล่างมันทำไมถึงบอกว่าอยู่ต่ำกว่ามันอยู่เบื้องล่างมัน มันดีก็พลอยดีไปกับมัน มันไม่ดีก็พลอยไม่ดีไปกับมัน มันได้ก็พลอยได้ไปกับมัน มันเสียก็พลอยเสียไปกับมันนั่นแหละ ถูกมันบังคับถูกมันชักเชิด ถูกมันกดมันทับนะถึงได้บอกว่า มันอยู่เบื้องล่างมัน อย่าไปได้ไปมีไปเป็นกับมันอยู่เหนือมันท่านบอกว่าอยู่เหนือสมมุติ นะคืออย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันปล่อยมัน ไปตามกรรม ปล่อยมันไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเราทำหน้าที่ของเราให้ดีตามสมมุติ ตามที่โลกก็มอบให้ แต่ทำด้วยใจที่ปล่อยวาง อย่าทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น ถ้ายึดมั่นถือมั่นไม่เป็นทุกข์ไม่มีเลย ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อการทำหน้าที่ของเรา มันทำด้วยใจที่มีพลัง ทำด้วยใจที่เต็มเปี่ยมด้วยบุญ ทำด้วยเต็มเปี่ยมด้วยกุศลคุณงามความดี ทำอะไรถ้าหากมันเป็นบุญ เป็นกุศลคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่เพราะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมัน ความไม่ยึดมั่นถือมั่นกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละคือยอดบุญยอดกุศล แห่งคุณงามความดี ซึ่งเป็นกุศลที่นำไปสู่ความดับทุกข์ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นของเราเนี่ย เราคิดไปถึงใน กุศลยิ่งใหญ่ก็ไปถึงนั่น ปรารถนาไปถึงอะไรกุศลอันยิ่งใหญ่ก็ไปถึงนั่น นะ คิดไปหาหลาน ก็กุศลไปหาหลานคิดไปหาลูก กุศลก็ไปหาลูก คิดไปถึงใครกุศลก็ไปถึงคนคนนั้น นะถ้าหากเราคิด ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะคิดด้วยสติคิดด้วยปัญญา มันเป็นบุญมันเป็นกุศลคุณงามความดีแผ่กระจายไปถึงคนคนนั้น คิดยังไงมันก็ดีไม่ได้คิดยังไงมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขาเลย ถ้าหากเราไม่ได้คิดด้วยใจที่ปล่อยที่วาง คิดด้วยใจที่ยึดมั่นถือมั่น มีหนำซ้ำมันไปคนละอย่าง คิดด้วยความทุกข์คิดด้วยความยึดมั่นถือมั่นคิดด้วยความหนักอกหนักใจเนี่ย แทนที่จะบุญไปหาลูกหาหลานหรือหาใครก็ตามที่เรานึกถึงคิดถึง มันกลับกลายเป็นบาปไปหาลูกไปหาหลานไปหาคนคนนั้น บาปมันคือความเศร้าหมอง บาปมันคือความทุกข์ความไม่สบายใจ เราคิดด้วยความไม่สบายใจนึกด้วยความไม่สบายใจก็บาปไปหาเขาเท่านั้นแล้ว ถ้าเราคิดด้วยใจที่มีความสงบสุขคุบด้วยใจที่มันปล่อยมันวาง คิดไปมันก็บุญไปโอบอุ้มเขา กุศลคุณงามความดีไปรักษาเขาเห็นไหม นะ มันเป็นอย่างนี้ ภาวนามันเป็นอย่างนี้ ทำตัวเราให้ดี คนอื่นก็จะได้รับผลแห่งความดีด้วย เพราะเราคิดเราพูดเราก็ทำเราคุกคีอยู่กับเขา นะบุญกุศลคุณงามความดีที่มีอยู่ในตัวเราอยู่ในใจเรามันก็แผ่ไปถึงเขา รักลูกรักหลานรักใครก็ตามทำตัวเราเองให้มันดี ทำตัวเองอย่าให้มันทุกข์ ทำตัวเองอย่าให้มันเดือดร้อนวุ่นวาย ทำตัวเองให้น่ารัก คำว่าน่ารัก คือมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ทำตัวเองให้น่ารัก คือมันมีแต่แผ่ความรักความเมตตาอันบริสุทธิ์หมดจด ให้กับบุคคลอื่นชีวิตอื่นมันไม่โกรธไม่เกลียดไม่คิงชังรังเกียจใคร นะมีแต่อภัยเมตตามีแต่เกื้อกูลช่วยเหลือมีแต่หยิบยื่นสิ่งที่ดีงามให้กับเขา นั่นแหละท่านเรียกว่า เป็นคนที่น่ารัก นั่นแหละท่านเรียกว่าเป็นคนที่ นะพึ่งตัวเองได้และคนอื่นก็พึ่งได้ นะ รักลูกรักหลานให้ทำตัวเองให้มันดี รักลูกรักหลานทำตัวเอง ให้มันดับทุกข์ให้ได้ นะรักลูกรักหลานอย่าให้ลูกหลาน มันเห็นเราแล้ววิตกกังวล เดือดร้อนวุ่นวายหนักอกหนักใจเพราะพฤติกรรมการกระทำของเรา นั่นมันไม่ใช่รักลูกรักหลานแล้วไปทำให้ลูกหลานเขา ลำบากใจทุกข์ใจเดือดร้อนใจเพราะเราเป็นเหตุใช่ไหม นะรักลูกรักหลานนะให้หลานให้ลูกนะเห็นเราแล้ว รู้สึกรู้มีความภูมิใจ มีความสบายใจ มีความปลาบปลื้มยินดีกับพฤติกรรมการกระทำของเรา อย่าไปเป็นภาระของเขา อย่าเป็น คนที่ทำให้เขา ต้องลำบากต้องหนักอกหนักใจเรื่องของเขามันก็หนักอยู่แล้ว อย่าเอาเรื่องของเราไปทำให้เขาหนักเพิ่มขึ้นเลยนะ คนภาวนามันต้องฉลาดเด้ คนภาวนานะมันต้อง ประกอบด้วยสติประกอบด้วยปัญญาอยู่ด้วยเหตุด้วยผลคนภาวนาไม่เป็นภาระของใครนอกจากไม่เป็นภาระของใครแล้ว ยัง ไปรับภาระของคนอื่นช่วยเหลือคนอื่น นะทำตัวเราให้มันดีอย่าให้มันเป็นทุกข์อย่าให้มันเดือดร้อนอย่าให้มันวุ่นวาย นะทั้งกายทั้งใจพยายามทำให้มันดีอยู่ด้วยศีลอยู่ด้วยธรรม ภาวนาอยู่ทุกเมื่อทุกเมื่อเนอะ มีสติรักษากายรักษาใจตัวเองอยู่เสมอ เสมอเสมอ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ที่ไหนมีสติรักษากายรักษาใจอยู่ทุกเมื่อ จะบริกรรมภาวนา พุทโธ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 ก็อ้าวพุทโธเป็นเครื่องรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสตินะ พุทโธพุทโธพุทโธไม่ใหญ่ไม่โตมีแสงสว่างในตัวเองอย่าลืมนะ ยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนให้อยู่กับพุทโธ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 รู้ลงไปในใจ รู้ลงไปในกายของเราไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมัน ไม่เป็นกับมันสักอย่าง ปล่อยวางมันคำว่าปล่อยคำว่าวางนั่นแหละ เราอยู่เหนือความตาย ปล่อยวางนั่นแหละความตายจะไม่มีสำหรับเรา เพราะเราไม่มี ความตายจึงไม่มีสำหรับเรา ตายตั้งแต่ก่อนตาย คือไม่มีอัตตาตัวตนที่จะต้องตาย นะคนที่ อยู่ในบรรยากาศของความตายมันไม่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอะไรเห็นไหมปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา เก็บไข้ได้ป่วยล้มนอนนอนเสื่อลง ญาติมิตรพี่น้องเราก็เช่นเดียวกันล้มหมอนนอนเสื่อลงเพราะเก็บไข้ ถามว่าจะเอานาสัก100 ไร่ไหมให้หมดเลยไม่เอาหรอก ให้คุณหมดเลย ไม่เอาส่ายหัวแล้วจะเอาเงินมาให้เป็นแสนเป็นล้านมันก็ส่ายหัวแล้ว ไม่เอาทำไม เอามันก็กินไม่ได้ใช้ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคนใกล้ตาย ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคนที่ใกล้จะหมดลมหายใจเพราะมันรู้ว่ามันกินไม่ได้มันใช้ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์อะไรกับมันแล้ว นะทำตัวเราทำใจเราให้มันเหมือนกันนั่นแหละ เป็นบรรยากาศของคนใกล้จะตายมันไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร แต่ความไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรนะบอกตรงๆนะ มันยิ่งจะได้มันยิ่งจะมีมันยิ่งจะเป็น เพราะอะไร เพราะความไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นบ่อเกิด แห่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่บุญกุศลอันยิ่งใหญ่นั่นแหละ มันจะนำมาซึ่งโภคทรัพย์ นำมาซึ่งความสุขความเจริญ ทางโลกหามัน แต่ทางธรรมไม่หากลับได้ ทางโลกวิ่งตามมัน กับทางธรรมแตกต่างกันนะไม่ต้องวิ่งหาอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่เอาไม่มีไม่เป็นอะไร มันยิ่งไหลมาหาเราเห็นไหม พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือผู้ที่ท่านมีบุญบารมีมากๆท่านอยู่นั่นเฉยๆลาภสักการะเข้าของเงินทองไหลมาเทมาเห็นไหมท่านไม่ไปดีดดิ้นหาอะไรที่ไหนล่ะท่านอยู่ท่านเฉยๆเห็นไหม นั่นถ้าคนมีบุญมีบารมีมันเป็นอย่างนั้น บางทีเข้าของเงินทองยิ่งวิ่งหามันยิ่งวิ่งหนีเรา เราอยู่เฉยๆ บางทีมันกลับมาหาเราเอง บุญนำมาซึ่งความสุขความเจริญ บุญนำมาซึ่งความสุข จิตที่มีสติมีปัญญานั่นแหละคือบ่อเกิดแห่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เด้อ ภาวนาเอา